สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆกับพี่นุ้ยนะคะ เรามาดูถึงความแตกต่างระหว่างคำสองคำที่มันใกล้เคียงกันมากเลยนะ นั่นก็คือ S E L L sell นะคะกับ S A L E sale ค่ะ sell กับ sale นะคะ มันจะพูดถึงเรื่องของขายเหมือนกัน แต่ความแตกต่างก็คือถ้าเป็น S E L L sell นะคะ มันจะแปลว่าขายเป็นกริยานะคะ ตัวนี้เป็นกริยาค่ะ ตัวอย่างเช่น she sells oranges เธอเนี่ยขายส้มนะคะ ในขณะที่ถ้าเป็น S A L E sale นะคะ มันจะแปลว่าการขายค่ะ ซึ่งมันจะเป็นคำประเภทนามนะคะอ่ะส่วนที่เราจะเห็นกันบ่อยๆเลยเนี่ย ก็คือเราจะเห็นว่า for sale นะคะ The item is for sale มันก็จะหมายความว่าของสิ่งนี้มีไว้สำหรับการขายนั่นเองนะคะ ถ้าใครสนใจเรียนภาษาอังกฤษกันแบบง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็มาพบกันได้กับ TikTok นะคะ นั่นก็คือ Nui-English ค่ะ ถ้าเป็น YouTube นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช nuienglish ค่ะ